เวลา 17:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราช ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุนอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก แล้วทรงพระดำเนินไปยังศาลาศิริราช100 ปี ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระรูป สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย เมื่อพระสงฆ์ถวายศีลจบ ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการสร้างอาคาร เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเงินจากการจำหน่ายสมุดไดอารี่ ภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์และเงินที่ประชาชนร่วมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและรายได้จากการจัดงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์สมทบทุนในการก่อสร้างอาคารและจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์รวมทั้งยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมโดยเสด็จพระราชกุศล โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม 6,093,237,614 บาท 56 สตางค์ โดยอาคารนี้มีความสูง 25 ชั้น เป็นอาคารที่สูงที่สุดในโรงพยาบาลศิริราช ที่สามารถรองรับการขยายตัวของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่ออาคารอันมีความหมายว่าอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงเป็นใหญ่รัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสมหามงคลที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ทอดพระเนตรนิทรรศการนวมินทรบพิตรสิริราชานุสรณ์ที่แบ่งเป็น 3 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 ศิริราชในสายพระเนตร จัดแสดงภาพถ่ายของศิริราชในมุมมองต่างๆ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทอดพระเนตร ส่วนที่ 2 สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรทรงสร้างสรรค์นำเสนอความเกี่ยวเนื่องของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในส่วนอาคารต่างๆ และเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาและศักยภาพของอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา และส่วนที่ 3 บนเส้นทางแห่งทางพัฒนาวิถีจัดแสดงภาพรวมการก่อสร้างและการดำเนินงานของศูนย์รังสีวินิจฉัย หอผู้ป่วยวิกฤต และระบบจัดยาอัตโนมัติ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคาร เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2558 เพื่อทดแทนกลุ่มอาคารเก่า 3 หลังเดิม ได้แก่ตึกหริจันทร์ปาวา ตึกผอบนพสุภัทราระเบียบ และตึกเวชศาสตร์ป้องกัน ที่มีอายุการใช้งานมานานกว่า 50 ปี มีสภาพทรุดโทรมและแออัด โดยอาคารหลังใหม่นี้มีพื้นที่ใช้สอย 67,551 ตารางเมตร รองรับการบริการรักษาผู้ป่วยนอกได้ 500,000 คนต่อปี และผู้ป่วยในได้ 20,000 คนต่อปีและเตียง ICU เพิ่มขึ้น 62 เตียง พร้อมทั้งทอดพระเนตรนิทรรศการนวัตกรรมทางการแพทย์ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรเครื่องมือรังสีรักษา MR Linac ซึ่งเป็นเครื่องฉายรังสีเร่งอนุภาคอิเล็กตรอน พร้อมระบบภาพนำวิถีคลื่นแม่เหล็กเครื่องแรก และเครื่องเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง มีจุดเด่นในการฉายรังสีปริมาณสูง พร้อมกับเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็ก ทำให้แพทย์สามารถเห็นรายละเอียดของก้อนมะเร็ง และอวัยวะข้างเคียง ขณะฉายรังสียังให้ข้อมูลภาพ MRI แบบเรียลไทม์ สามารถติดตามตำแหน่งของผู้ป่วยและก้อนมะเร็ง รวมถึงอวัยวะข้างเคียง หากมีการเคลื่อนที่ออกนอกขอบเขต พื้นที่วางแผนหรือตำแหน่งของอวัยวะข้างเคียง เคลื่อนที่เข้ามาในบริเวณที่ฉายรังสีมากเกินไป สามารถที่จะหยุดการฉายรังสีและปรับตำแหน่งเพื่อเริ่มฉายรังสีใหม่ ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาและลดผลข้างเคียง สามารถรองรับการฉายรังสีรักษาโรคมะเร็งชนิดต่างๆ เช่นมะเร็งตับ มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ โดยผู้ป่วยทุกสิทธิการรักษาสามารถเข้าถึงการรักษาได้ทั้งหมด โดยแพทย์จะพิจารณาตามชนิด ระยะ และตำแหน่งของโรค ทั้งนี้อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา เริ่มเปิดใช้งานบางส่วนปี 2561 และเปิดใช้งานทั้งหมดเมื่อปลายปี 2564 เป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัยครบวงจรเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและเท่าเทียมในการรักษาพยาบาลของประชาชนทุกหมู่เหล่า